ตึ๊บผมจะตัดแต่งยอดเขาออกมาแบบนี้ เพื่อให้เขาแตกกิ่งแขนง ผมไม่ต้องการให้เขาออกดอกนะครับ ถ้าเกิดเขาออกดอกออกเมล็ดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโทรมแล้วก็ตุยไปในที่สุดนะครับ ผักชีนะครับ ถ้าผมหว่านไปเยอะๆเนี่ย ผมจะถอนทาน แต่พอเริ่มบางตาแบบนี้แล้วต้นใหญ่แล้วเนี่ย ผมจะใช้วิธีการตัดนะครับ วิธีการตัดเนี่ยมันดีตรงที่ว่าผมจะได้ต้นที่เขาขยายขึ้นมา ผมจะตัดช่วงนี้นะครับ อันนี้คือข้อแรกข้อที่สองเนี่ย ผมก็จะเริ่มตัดตรงนี้ไปใช้ เอาแค่นี้ เวลาตัดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาจะแตกกอแบบนี้ครับ นี่เขาแตกกอมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็มาตัดตัดยอดตรงนี้ไปใช้ได้อีก หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ เขาก็จะแตกกิ่งแขนงออกมาแบบนี้เยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวเขาโตขึ้นมาเราก็มาตัดอีกรอบหนึ่ง หรือว่าเราจะนำไปใช้เลยก็ได้นะ ตอนนี้เราก็มาตัดเอาไปเลยนะครับ เดี๋ยวอ่อนๆอย่างเงี้ย เอาออกไปเลย นี่เราก็ได้อีกแล้ว คือเราอ่ะไม่ให้เขาสูงขึ้นข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกข้างๆก็เราก็ตัดเล็มไว้เลย อันนี้เราเก็บออกนะ ตัว อย่าลืมนะครับ ตัวพวกนี้ตัวเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่หมดเลยนะ เป็นต้นใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นใบใหม่ให้เราได้ใช้อีก วิธีการแบบนี้นะครับ จะทำให้เขาได้รับแสงนะครับ พอเขารับแสงอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะ เป็นพุ่มใหม่เราก็มาตัดแบบเดิมนะครับ แล้วต้นตรงนี้เขาก็จะใหญ่ได้ตอเนี่ย ก็ยังใช้ได้อีกนานอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะเขาจะแก่ลำต้นเขาจะแข็งเลยครับเขาแก่นะ เพราะฉะนั้นเขาจะแก่นพอเราตัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาแตกยอดแตกกิ่งแขนงออกมาเขาจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีใบสวยๆมาให้เราทานอีกนะครับ